พุทธธรรมสำหรับนักบวช ในเช้าของวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2560 ณ พระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ณ บ้านเกิด ของข้าพเจ้าเอง ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมพลังพุทธบารมี เพื่อที่จะขึ้นเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ที่พระธาตุแห่งนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมพลังจนเต็มกายแล้ว จึงได้โยกจิตออกจากกาย ไปสู่ดินแดนทิพย์ ของพระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ เมื่อโยกจิตออกจากกายไปแล้ว จึงได้เห็นแสงทอง สว่างไสว กลางพระธาตุเจดีย์ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ตั้งจิตก้มกราบลงณแสงสีทองนั้น เงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านทรงนั่งอยู่ เหนือศีรษะของข้าพระพุทธเจ้าขึ้นไป พระองค์ท่าน ทรงมีพระวรากายเป็นแก้ว นั่งอยู่โคนต้นไม้ ในโลกทิพย์ที่สอนในพระธาตุเจดีย์นั้น ข้าพระพุทธเจ้า เห็นบันไดเกิดขึ้นตรงข้างหน้า จึงได้เดินขึ้นตามขั้นบันไดขึ้นไป แล้วเดินเข้าไปนั่งลง ก้มกราบ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ในที่ตรงนั้น เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ก้มกราบพระองค์ท่านแล้ว ลืมตาขึ้นมา พระองค์ท่านทรงหายไป แต่ ข้าพระพุทธเจ้า ก็มองดูดีๆอีกครั้งหนึ่ง จงเห็นพระองค์ท่าน ลุกขึ้นมาเดินจงกรมอยู่ ข้างๆข้าพระพุทธเจ้า ด้วยความเมตตายิ่งนักของพระองค์ จึงเดินมา ใกล้ๆข้าพระพุทธเจ้า เมื่อนั้นแล ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้ ก้มกราบนอบน้อมแทบเท้าของพระองค์ท่าน พร้อมทั้ง ทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้าพระธรรมิกราชขอกราบนอบน้อมนมัสการต่อพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกจะมาเฝ้าเพื่อที่จะทูลถาม ถึงศีลของพระภิกษุ ข้อต่อไป พระพุทธเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดทรงเมตตาแสดงธรรมนั้นแก่ข้าพเจ้าเพื่อจะได้นำไปเผยแผ่ด้วยเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย แล้วธรรมที่ลูกกล่าวนั้น ได้มีบัญญัติเอาไว้ ว่าอย่างไรเล่า จงกล่าวธรรมนั้น มาเถิดลูก
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา ธรรมนี้ คือศีล ข้อที่195ของพระภิกษุ หรือเสขิยวัตร โภชนปฏิสังยุต ข้อที่24พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่ฉันดัง ฉับฉับพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ภิกษุนั้น ควรฉันอย่างสำรวมเรียบร้อย ไม่ควรมีเสียงดังลูก ถ้าเกิดว่าฉันเช่นนั้น ก็จะทำให้ผู้คน ที่พบเห็นติเตียน ทำให้ไม่สำรวมในความเป็นภิกษุรวมถึง อาจทำให้ ตัวของผู้เป็นภิกษุเองนั้น เผลอลืมตัวได้ว่า ตอนนี้ตน กำลังฉันข้าวอยู่ ฉะนั้นภิกษุ ควรมี สติในการฉันลูก เมื่อฉันอาหารไป ควรพิจารณาด้วยความสำรวม ไม่ควรฉัน แบบที่มีเสียงดัง ลูกเอ๋ย ภิกษุทั้งหลายนั้น ควรรักษากฎระเบียบต่างๆเอาไว้ เพื่อความเหมาะสม และเพื่อสภาวะจิตของตน ที่เป็นไปด้วยความสงบ ในทุกอิริยาบถลูก เมื่อจิตนั้นสงบ คลื่นของตนสงบ ตนก็จะเห็นสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เคลื่อนไหว เห็นอย่างชัดเจน ชัดแจ้ง ตามความเป็นจริงของมันลูก ฉะนั้นภิกษุ ควรมีสติในการฉัน ไม่ควรฉันเสียงดังลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีลข้อที่196ของพระภิกษุ หรือเสขิยวัตรโภชนปฏิสังยุต ข้อที่ 25 พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่ฉันดังสุดๆพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ข้อนี้ก็เหมือนกันละลูก ภิกษุไม่ควรฉันเสียงดัง ไม่ว่าจะดังในรูปแบบไหนก็ตาม ควรฉันอย่างสำรวมเรียบร้อย พิจารณาตอนฉัน พิจารณาเม็ดข้าว พิจารณาอาหารที่ฉันลงไป พิจารณาตอนเคี้ยว พิจารณาตอนกลืน ควรที่จะพิจารณา ในตลอดเวลาที่ฉันอยู่ ไม่ควรฉันเสียงดังลูก เป็นมารยาท ที่ไม่เหมาะกับการเป็นภิกษุ อาจทำให้ถูกติเตียน ทำลายภาพลักษณ์ของภิกษุกันเอง อาจทำให้ผู้พบเห็น ไม่ศรัทธา ลูกเอ๋ย การสำรวมระวังนะลูก ดีที่สุดแล้ว เพราะไม่ทำให้ผู้อื่นนั้น สร้างกรรม ด้วยวาจา ลูกเอ๋ย ไม่ทำให้จิตใจของตน ฟุ้งซ่าน ส่งจิตออกไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ ในขณะที่ฉันลูก ฉะนั้นควรสำรวมระวัง อย่าให้ฉันแบบมีเสียง
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีลของพระภิกษุ ข้อที่197หรือเสขิยวัตร โภชนปฏิสังยุต ข้อที่26พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่ฉันเลียมือ พระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย สมัยแต่ก่อนนะลูก ใช้มือในการฉัน ไม่ได้มีช้อนเหมือนสมัยทุกวันนี้ เมื่อฉันไปแล้ว บางทีอาหารจะติดอยู่ที่มือ ก็เลยห้ามไม่ให้ภิกษุฉันเลียมือ เพราะดูไม่เรียบร้อย ไม่เหมาะกับการเป็นภิกษุ อาจทำให้ถูกติเตียน และเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำ เพราะแสดงถึงความอยาก ความมักมากในการฉัน แสดงถึงว่าภิกษุรูปนั้นไม่สำรวมในการฉัน รวมถึงตนก็ยังมีกิเลสที่ครอบงำอยู่ จึงฉันเลียมือ ลูกเอ๋ย ภิกษุไม่ควรฉันเลียมือลูก เพราะจะส่งผลให้ลูกนั้นถูกติเตียน ทำลายภิกษุร่วมกันเอง ทำลายชื่อเสียงของภิกษุผู้เป็นผู้ประเสริฐดีแล้ว ควรแก่การกราบไหว้บูชา ด้วยการไม่สำรวมนะลูก และยังแสดงถึงอำนาจแห่งความอยาก ความหลงในรูปรสอาหาร ก็เลยทำเช่นนั้นลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีลของพระภิกษุข้อที่ 198 หรือเสขิยวัตรโภชนปฏิสังยุตข้อที่ 27 พระพุทธเจ้าค่ะได้บัญญัติเอาไว้ว่าไม่ฉันเลียบาตรพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ข้อนี้ก็เหมือนกันลูก เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสำหรับนักบวชที่จะทำ แสดงถึงอำนาจที่ตนนั้นลุ่มหลงในการกิน มีตัณหาในการกินคือความอยาก ฉะนั้นภิกษุควรฉันยังมีสติสำรวมเรียบร้อยลูกและฉันแค่พอเหมาะพอดีพอควร จึงถือเป็นผู้เหมาะสมในการเป็นภิกษุ และสามารถดัดกิเลสดับตัณหาของตน ที่จะลุ่มหลงในรสชาติของอาหาร ที่จะทำในสิ่งที่เกินความพอดีพอเหมาะของภิกษุทั้งหลายลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีลของพระภิกษุข้อที่ 199 หรือโภชนะ ต่อไป ศีลของพระภิกษุ ข้อที่199หรือเสขิยวัตรโภชนปฏิสังยุตข้อที่28พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่ฉันเลียริมฝีปากพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ข้อธรรมข้อนี้ ก็เหมือนกัน กับข้อที่ผ่านมานั่นแหละลูก ไม่ฉันเลียริมฝีปาก ก็เพื่อความสำรวมเรียบร้อยเหมาะสมกับการเป็นภิกษุ เพื่อความมีสติ ตั้งมั่นในการฉัน ควรระมัดระวัง ทุกกฎ ทุกระเบียบ ที่ตนนั้นควรปฏิบัติตาม เพื่อฝึกฝนตนให้อยู่ในกรอบของความเรียบร้อยเหมาะสมกับการเป็นภิกษุลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีล ข้อที่200ของพระภิกษุ หรือเสขิยวัตร โภชนปฏิสังยุต ข้อที่29พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่าไม่เอามือเปื้อนจับภาชนะน้ำพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การกระทำอันใด ที่จะเป็นเหตุเบียดเบียนผู้อื่น ทำให้ต้องเกิดความเดือดร้อน ในคนหมู่มาก การกระทำอันใด ที่จะเป็นหนทาง นำตนไปสู่ ความไม่ดี เช่นอาจทำความสกปรก ทิ้งไว้ให้ผู้อื่น ส่งผลให้ผู้อื่น ลูกเอ๋ย เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลาย ไม่ควรทำเลยลูก ภิกษุทั้งหลาย จึงควรที่จะรักษาศีลเหล่านี้เอาไว้ ควรมีสติ ในทุกการกระทำของตน เมื่อตนจะหยิบจับ ภาชนะน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้ส่วนรวม ตนก็ควร ที่จะทำความสะอาด ให้เรียบร้อย อย่าทำให้ต้องเป็นเหตุ ทำให้ผู้อื่นติเตียน เป็นเหตุ ทำให้ผู้อื่นนั้น ต้องเดือดร้อนเพราะการกระทำที่ไม่เรียบร้อยของตน ภิกษุควรเป็นผู้สำรวมเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการกระทำแบบไหนก็ตาม ฉะนั้นลูกเอ๋ย แม้การกระทำเล็กน้อย เช่นการเอามือเปื้อนจับภาชนะน้ำนั้น ก็เลยไม่ควรทำเหมือนกัน เพราะอาจทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน โดยที่ตนนั้น นึกไม่ถึงว่าจะเป็นปัญหาตามมา การกระทำอันใด ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ความเดือดร้อนนั้นย่อมส่งผล กลับมาหาตนลูก ภิกษุ คือผู้ประเสริฐแล้ว ภิกษุ คือผู้ที่คู่ควรแก่การกราบไหว้บูชา ฉะนั้นการกระทำอันใด ที่จะเป็นเหตุ ทำให้ก่อเกิดสิ่งที่ไม่ดีตามมา จึงเป็นสิ่ง ที่ภิกษุไม่ควรทำ แม้เรื่องนั้นจะเป็นแต่เรื่องเล็กน้อยก็ตามลูก
สาธุเจ้าค่ะ ต่อไปศีลของพระภิกษุ ข้อที่201พระพุทธเจ้าค่ะ หรือเสขิยวัตรโภชนปฏิสังยุต ข้อสุดท้ายข้อที่30พระพุทธเจ้าค่ะ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่เอาน้ำล้างบาตรมีเม็ดข้าวเทลงในบ้านพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ภิกษุทั้งหลาย ควรมีจิตระลึกรู้ ทำตนให้สะอาดทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตนนั้นดูแลให้สะอาด ไม่ควรทำให้เลอะเทอะ เบียดเบียนต่อผู้พบเห็น เบียดเบียนต่อผู้ที่ต้องมาเก็บตาม ระลึกรู้ถึงการไม่เบียดเบียนผู้อื่นอยู่เสมอลูก
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา ศีลทั้งหมดของพระภิกษุในทุกๆข้อ พระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตาได้แสดง ให้ลูกทั้งหลาย ได้รู้และเข้าใจแล้ว ลูกทั้งหลาย จะน้อมไปประพฤติปฏิบัติตาม ในศีลทุกข้อ พระพุทธองค์เจ้าขา ศีลทุกข้อเหล่านี้ มีเหตุที่ซ่อน ความดีเอาไว้อยู่มาก ขอพระพุทธองค์โปรดทรง ชี้ทางในเรื่องของศีลโภชนะปฏิสังยุต ในทั้ง30ข้อนี้โดยรวม ให้ลูกทั้งหลายได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อลูกจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย ศีลทุกข้อ มีเหตุที่ซ่อนอยู่ลูก และเมื่อลูกทำตามศีล แต่ละข้อ ด้วยความตั้งใจ ลูกจะเห็นประโยชน์ ที่ซ่อนอยู่ในนั้น เมื่อลูกพิจารณาให้ดี มองให้เห็นให้ลึก ลูกก็จะเห็นโทษของศีลทุกข้อที่ซ่อนอยู่ในนั้น พระยาธรรมเอ่ย การกระทำของดวงจิตทั้งหลาย ผู้ยังตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสและตัณหานั้น มีพฤติกรรมการกระทำต่างๆ ที่ผิดมากผิดน้อย บกพร่องมากบกพร่องนิดหน่อย เยอะแยะมากมายลูก แต่การจะไปนิพพานนั้น เรือจะมีรูรั่ว เพียงแค่รูเดียวเล็กน้อย ก็ไม่ควรมีลูก ฉะนั้นผู้ที่จะไปนิพพาน จึงควรฝึกฝนตน ให้ได้ให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ในทุกสิ่งและทุกอย่างที่ซ่อนเอาไว้อยู่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เหตุที่บัญญัติศีลในแต่ละข้อ มันล้วนแล้วแต่มีประโยชน์หลายประการที่ซ่อนอยู่ในนั้น จงเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตัวของลูกเองเถิด แล้วลูกจะเห็นจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในศีลเหล่านั้น ลูกเอ๋ย เมื่อลูกเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้ว การติเตียนธรรมที่บัญญัติเอาไว้ ย่อมไม่มีก่อเกิดแก่ลูก ความสุขความเจริญ ย่อมก่อเกิดแก่ลูก ลูกทั้งหลาย จงเป็นผู้ปฏิบัติเถิด แล้วลูกจะเป็นผู้รู้แจ้งด้วยตัวของลูกเอง
สาธุเจ้าค่ะ ศีลทั้งหลายก็บัญญัติเอาไว้เพื่อเกิดประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติตามศีลทุกข้อมีเหตุและผลที่ซ่อนอยู่ในนั้น เข้าใจและพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมศีลข้อนี้ให้ได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ